สวัสดีค่ะ นิตตี้จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ
วันนี้พี่นิตตี้จะมาแชร์ประสบการณ์จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการที่เราได้ช่วยเหลือทางด้านของโลกวิญญาณ ตลอดระยะเวลาที่เราปฏิบัติมาก็จะมาสรุปสถิติให้ฟังนะคะว่าหลังจากที่ได้ทำการปรับธาตุให้กับคนป่วยแล้ว ได้ปรับภพภูมิส่งดวงจิตวิญญาณ ที่แฝงธาตุขันธ์ของคนป่วยออกไปแล้ว นั่นหมายความว่าคนป่วยก็จะเริ่มมีอาการดีขึ้นถ้ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องสิ้นอายุไขหรือไม่ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนร่างไป
ถ้าร่างกายยังแข็งแรงอยู่ ยังสามารถสวดมนต์ได้
ก็ยังมีโอกาสได้มาอยู่เพื่อสร้างคุณงามความดีต่อไปเพื่อตัวเขาเองนะคะ หลายเคสก็จะแตกต่างกันออกไปถ้าบางเคสที่เพิ่งจะป่วยเพิ่งจะเป็นไม่นานบารมีของหลวงปู่ดูท่านได้ทำการปรับธาตุให้แล้วใช้เวลาหลังจากที่ท่านเสร็จสิ้นพิธี ประมาณ สาม ถึงสี่ เดือน จะทำให้คนป่วยนั้นนะคะกลับมามีรูปร่างสรีระกลับมา ปกติก็คือกลับมาใช้ชีวิตปกติร่างกายก็กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเหมือนคนที่ว่ายังไม่ป่วยอะค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเคสไหนที่ป่วยมานานแล้ว ป่วยมาหลายปีละเป็น เจ็ดแปด ปีขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ย พอได้รับได้รับการดูแล การสวดมนต์ปรับธาตุตามศาสตร์ของหลวงปู่ดูนะคะหลังจากที่ท่านได้ทำพิธีการให้เสร็จสิ้นแล้ว นับจากวันที่ท่านบอกว่าเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะ อาการของบุคคลผู้นั้นเนี่ย จะใช้ระยะเวลาฟื้นฟูตัวเองกลับคืนมา ประมาณปีหนึ่งนะคะต้องไปสวดมนต์ให้แล้วเราให้คนป่วยสวดมนต์เอง
หรือบางเคสอาจจะใช้ระยะเวลานานมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ
หลังจากที่ติดตาม อาการหรือติดตามสถานการณ์อยู่ก็จะรู้ว่าอ๋อบุคคลผู้นี้เนี่ยหลังจากไม่มีวิญญาณรบกวนแล้วเขาจะมีสุขภาพร่างกายกลับคืนมาปกติเขาจะอยู่แบบสุขสบายเพิ่มมากขึ้น จะมีร่างกายที่กลับมามีเนื้อมีหนังเพิ่มขึ้นมาใช้ชีวิตได้ปกติ
แต่ถ้ามีโรคประจำตัวที่เป็นอยู่จะไม่หายต้องกินยาตลอดชีวิต
ที่ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นในส่วนของบุคคลในครอบครัวของเราและ บุคคลอื่นด้วยนะคะที่ได้ทำการ ขอให้หลวงปู่ท่านทำการปรับธาตุและปรับภพภูมิส่งดวงจิตวิญญาณต่างๆที่แฝงในธาตุขันธ์ของบุคคลผู้นั้นให้ออกไปค่ะเพราะว่าบางคนป่วยไม่ได้ป่วยเพียงโรคเดียวนะคะ ป่วยหลายโรคซ้ำซ้อนอยู่อย่างนั้น กว่าจะปรับโรคนี้ออกไปแล้วก็จะมาเหลือโรคนี้อีกต้องดูกันไปทีละเคสเป็นขั้นๆไปนะคะทุกคน ซึ่งแต่ละเคสท่านก็จะแนะนำแตกต่างกันไปว่าหลังจากที่บุคคลผู้นี้เสร็จสิ้นแล้วให้ไปสวดมนต์แบบไหนปฏิบัติแบบไหนตามคำชี้แนะของท่าน แต่ขั้นต่ำที่ท่านให้ปฏิบัติไม่ต่ำกว่าสามเดือน หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีแล้วนะ ท่านจะแนะนำว่าให้ไปสวดมนต์แบบนี้นะ ต่อเนื่องสามเดือน บางคนก็ต่อเนื่องตลอดชีวิต หรือบางคนแล้วแต่แต่ละเคสจะต่างกันไปค่ะทุกคน พวกเรานี่ไปปฏิบัติต่อตามที่ท่านได้แก้ไขให้พวกเราแล้วส่วนใหญ่จะดีขึ้นค่ะ ระยะเวลาของความสำเร็จก็จะต่างกันออกไปนะคะ แต่ถ้าใครมีหลายโรคหลายอาการ เราก็ต้องขยายเวลาออกไปค่ะ ระยะเวลาในการที่เราจะดีเหมือนกับคนปกติเนี่ย มันก็จะขยายออกไป เพราะว่าหลังจากที่ทุกคนผ่านพ้นจากการเจ็บป่วยไปแล้ว นั่นหมายความว่าทุกท่านพ้นเคราะห์ เคราะห์ที่ว่าแทนที่เราจะต้องเปลี่ยนร่างไปเนี่ย เรากลับได้รับร่างเราอยู่เหมือนเดิม ได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดีต่อจนกว่าจะถึงเวลาสิ้นอายุไข ถ้าบอกว่าพ้นเคราะห์ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะโชคดีในวันนั้นเลยนะ มันจะต้องมีเวลาของมันอีกที่จะต้องรอคอย เราก็จะต้องมีการสวดมนต์เสริมบารมีให้เราตลอดไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับความโชคดีเนี่ย มันก็จะเข้ามาหาเราเลย ระยะเวลาของแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไป จึงจะบอกไม่ได้ว่าคนไหนจะสำเร็จเร็ว คนไหนจะสำเร็จช้า แต่ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของตัวเราด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นิตตี้ต้องขอลาไปก่อน หากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ